มาจิบกาแฟ
看到那个有
บรรยากาศยามเช้าดูมีหมอกอยู่ด้านหลัง
有，
มาดูเมียปลูกข้าวครับ
那那个肯定
อืม อืมมองหน้าละ ประสบการณ์ปลูกข้าวไม่ค่อยจะมี ข้าวปลูกจนหมดแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ยเห็นไหม ปลูกหมดแล้วแต่ว่าต้นกล้าเนี่ยเหลือเยอะมากเลย ดูข้างหลังนี่คือต้นกล้านะเนี่ย ต้นกล้าเนี่ยเหลือเยอะมากเลยอืม ข้าวข้างล่างนู้นก็ปลูกจุงหมดแล้วนะข้างล่างนู้น แต่ว่าต้นกล้าอยู่ข้างหลังเนี่ยโอ้โหเยอะ ประสบการณ์ปลูกข้าวไม่มีก็เลย ต้นกล้าก็เลยเหลือเยอะ ข้างบนนั้นก็ปลูกจนหมดแล้ว เหลือแค่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้แค่สองอันที่ยังไม่ปลูก อืม เดี๋ยวก่อนตรุษจีนก็จะได้กิน